น้องเคยเห็นช้างเดิน
สาวเล็ก คนละขี้ได้พอ
เป็นตะเลียตวนบ่พี่น้อง
เดี๋ยว
นาคกำพร้านาคกำพร้า
หน้าคำพา
โอ้
กำพร้อย
หน้ากันหน้าขา
น่ะบ่มีพอบ่มีเมีย
นาคอนาถาบ่มีพ่อมีแม่
โอ้ ยเนาะ
อันเอาหูออกนี่ถ้าเอาหูสองข้างนี่ออกแมนอย่างเดียวเลย
แม่
ไม่อย่าง
อะไร
เดี๋ยวพวกแกนึกกลัวมันตกคุรู้น้ำใบกล้วย
มันก็คือปลาไหลนี่เนาะว่ะ
บักลาสิตัดสินใจบวชติลูก
บวชครับ
เป็นอย่างคือสิบวช
พ่อตาย
พ่อตาย
แม่หนี
โอ้แสดงว่าพ่อเจ้าตาย
พอตายไปดี
ครับ
พ่อตายติลา
แม่
โอ้พ่อมึงตาย
ห้องตาย
เดี๋ยว
พงตาย
ห้องตาย
เออพ่อกูตายแล้วผิดไถแหละ
แล้วแม่ล่ะ
แม่ไม่ดี
แม่ แม่
แม่ก็หนีรู้จักบ่
แม่หนี
แม่หนีโอ้แม่งหนี
แม่งหนี
แม่งหนีอ่ะ
แม่คนนี้ไปเป็นกะหรี่อยู่เมืองนอกจ้ะ
เออเงินดีบ่
เงินดี
เงินดีบ่
ถามผู้แค่บริการแม่ผมเมืองนอก
บ่ได้ดอก
เป็นปานนั้นยุติ
อ่ะ
โอ้พ่อตายแม่หนี
เฮ็ดมือก็ได้ประตูหนึง
เป็นอย่าง
มันผู้ให้
อันนี้คือรับบทเป็นพ่อ
รับบทเป็นพ่อ
อันนี้คือแม่ตายใช่ไหม
แต่ว่ามันต้องมีการเตยกันนั่นเด้
แม่นบอก
ต้องมีการเตยแต่ละฉากแต่ละตอนนั้นว่ากล่าวตอนเอาบักหลาร้องเพลงให้พี่น้องฟังแน่
ได้
อ่ะเพลงอย่างไร
ทำบุญร่วมชาติ
มันจะต้องเข้ากับ
ยังว่า
ทำบุญร่วมชาติ
เอาม้วนตัวไหนเก๋
อ่ะ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันอาจารย์นะ
ลอง
ลองเพลงเก่าๆของวันเลยเหรอพี่
เอา
มันจะเข้ากับบรรยากาศที่เขาจะสมบูรณ์
โลโล
เช็คเช็คฮัลโหล เช็ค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 ทดสอบ ทดสอบทดสอบ เอาไหมอาจารย์เอาไหมจะขายหน้าขายตาคนนั้น
กำลังสิฟัง
เช็คเช็คเช็ค อย่างไรเป็นอย่าง
ลบแค่
เออดังดังดัง
เอาแค่นี้แล้วนะครับ
เอาไง
ไอ้จานมันมี
จานบอลจานบอลจานบอล
พี่ซีเด้อ ผมเป็น ตลกรุ่นมาใหม่ครับจะแจ้งผมขอ
เอออาจารย์บอลเจ้าจะไปหาแกล้งน้องไม่กันนั่น
เวลาผมลองเพลงเปิดไมค์ผมเนี่ย
ใส่เอ็กโคใส่เอฟเฟกต์ให้พร้อม
เอาไม้ด้วยครับ
เอาไหมอาจารย์เอาไหมครับเอาไหมเด้อ เช็คเช็คเช็ค
ขาดรวมขาด
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งครับแป๊บ
อ๋อรู้แล้ว
เนี่ย
ไอ้จำมิกตัวนะครับไม่เกี่ยวกับเรา
ผมไม่ได้เกี่ยวกับมือวิกเลย
เครื่องเตา
เป็นน้ำดนตรี
เครื่องเตาเห็นมาถึงที่ไข่
อาจารย์เดียอาจารย์ใจ
มาเอา
อาจารย์บุตร
จันใจ
บ่เอา
ไม่เอา
นั่นแหละไป
เอาเครื่องที่
ใจนั่งก่อน
น้ำเลย บ่เอาเป็นน้ำเจ้า
เครื่องเตาไม่เอา
อาจารย์ฟังทั้งเครื่องสายทั้งริทึมครับอาจารย์แม่
เอาที่ครับ
เออมวนกันเนาะ
มันเป็นจังไหนก่อนอาจารย์
เอา
เก๋เก๋เก๋
อย่าห้ามกูยุด
เก๋บังละ งานบวชได้ลูก
กูเจ้า
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันข่อยยุดน้ำมันโดนข่อยหูจักใจมันดีปล่อยมัน
วันนี้
มันเป็นคนใจอ่อน
แกเงียบใจ
เออ
แกเงียบใจหัวลากเงียบเงียบ
เมันต้องไปอยู่กับมัน
ไอ้เจ้าที่ฟัง เบสกีตาร์ไม่เอา เอากลองกับคีย์บอร์ด
เออ
มา
เอากอง
เอา มึงกูแล้ว เนี่ย หยุดหยุดหยุด ไม่เป็นยังไงก่อนคีย์บอร์ด ว่าเอาแต่กล่องอย่างเดียว
เอาแต่กล่อง
เดี๋ยว มึงเอาขี้เอเด้อ
กวางบ้านมึงที่มีขี้เลยดิ
เอาแต่กล่องอย่างเดียว
จังหวะจังหวะ
เนี่ย ต้องการแค่เพียง
สวย เครื่องเป่าก็ดี
มัน
ดนตรีทุก สินตีหมด
ผู้ใดว่าบอกเกมร้องเพลงเป็นข่อยอยู่น้ำมันตะโดนตะดี มันนี่นักเต้น
ฮะ
มันเป็นนักเต้นเนี่ยนี่
เขาเป็นหาง
เฮ้ยแดนเซอร์เขาพูดแล้วรุ่นสายันสัญญาเนี่ยอยู่มากกว่าธรรมดาพี่น้องสายันยอดรักพุ่มพวงนี่เขาล่ะ เออนี่นะลูกทุ่งไม่มีวันตายกับเขาล่ะ
เรียนจ้ะ
นี่ เต้นเต้นเต้นแดนเซอร์อาจารย์ดนตรีครับ
จังหวะไหน
เต้นในวัดสู่จังหวะ
จังหวะไหนมา
เมื่อจากว่ามึงเถ่าจี เออก็คือเอาทักทายพี่น้อง
โอ้ยบักไอ้เดินมาเบื้องหน้าเบื้องหลัง
แม่นบนแขวกูไปเลยที่ห้อง
มันเป็นหัวมึงแตกแล้วติเจ๊
มันหัวแล้วแขวเข็มไม่กูแบบ เสียงตึกมันแม่งแขวกูเป็นเลย
ฮัลโหล
เออทักทายทักทายพี่น้อง
ฮัลโหล อยู่ในชีวิต
ฟังเดียว เอาภาษา
ว้าว สวัสดีน้องๆสบายดีหรือเปล่า
ไม่สบายก็จะมาดูคุณเหรอ
ถ้าสบายดีขอเสียงหน่อย เอาขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
ขอเสียงหน่อยไอ้สัส
ว่ามายืนใกล้อ่ะเบอร์มาลองทุกผลแหลมมาลองจากสามผลงานเพลงหลังจากนั้นผลงานการแสดงบนเวทีเริ่มขึ้นทันที
ครับ